มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ สาม ค่ะกับช่วงของ Entertain News ค่ะอ่ะ
Entertain News ค่ะ
วันนี้ค่ะเราก็มีข่าวข่าวของคนนะคะในวงการฮอลลีวูดมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ในหน้าของเว็บไซต์สยามดารากันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
กับข่าวข่าวของนี้เลยจ้านักร้องหนุ่มชื่อก้องโลกมารูนไฟว์นะคะหนุ่มอดัมเลวินนะคะกับนางแบบสาวนะคะสังกัดวิกตอเรียซีเครตค่ะที่เขาบอกว่ามีการมั่นหมายกันนะคะตั้งแต่นะคะกลางปีเดือนที่ปีที่แล้วนะคะคือเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยจนถึงวันนี้นะคะทั้งคู่นะคะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วันนี้ในเว็บไซต์ของสยามดาราลงข่าวแบบนี้เลยค่ะแต่งจริงไม่โม้อดัมเลวินอุ้มคู่มั่นนางแบบเข้าหอที่เม็กซิโก
อืม
เขาบอกว่าได้เวลาทิ้งลายเสือแล้วนะคะสำหรับอดัมเลวินนักร้องหนุ่มชื่อดังจากวงร็อกชื่อก้องโลกมารูนไฟว์เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเบตาฮีพรินสลูนางแบบสาวสุดเซ็กซี่นะคะสังกัดวิกตอเรียซีเครตค่ะโดยงานนี้มีการระบุว่าทั้งสองคนพร้อมเต็มที่สำหรับพิธีการแต่งงานที่จัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อวันเสาร์ที่
ค่ะ
สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่านักร้องหนุ่มสุดแสบค่ะได้มั่นหมายกับนางแบบสาวแห่งค่ายวิกตอเรียซีเครตนะคะกับเบตาเบฮาตีเนี่ยนะคะที่อายุห่างกัน
อือฮึ
สิบ ปีนะคะบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยอายุ สามสิบห้า แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีนะคะ
อือฮึ
ไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะและเตรียมที่จะประกาศนะคะลั่นคำมั่นสัญญารักกันนะคะที่นะคะชายหาดของโรงแรมแอลกันโซในลอสคาบอสที่ดินแดนจังโก้ประเทศเม็กซิโก
ค่ะ
แหล่งข่าวเขาบอกว่ายังเปิดเผยนะคะโดยนะคะเมลออนไลน์นะสื่อออนไลน์ยอดฮิตนะคะ Star Rocker วัย สามสิบห้า ปีกับคู่มั่นสาวนะคะวัยกะหลัดเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า ปี ได้เข้าเช็คอินที่รีสอร์ทตั้งแต่เมื่อวันพุธนะคะที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแต่งงานของพวกเขาอย่างเต็มที่ค่ะโดยงานนี้นะคะมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าเลวินกับพรินซ์ลูนะคะได้จัดการจัดห้องนะคะทั้งหมดค่ะ เจ็ดสิบสอง ห้องสำหรับนะคะแขกที่มาร่วมงานซึ่งรวมทั้งโจนายฮิลนะคะนักแสดงดังจากหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street ซึ่งรู้จักกับเลวินตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วค่ะและกับพี่ชายของเขาด้วยคือจอร์แดนนะคะเฟรสตันนะคะที่เป็นผู้จัดการวงมารูนไฟอีกด้วยค่ะเขาบอกว่าในส่วนนะคะของพรินซ์ลูนะคะจะมีบรรดาเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนนางแบบมาจากค่าย
ค่ะ
Victoria's Secret ค่ะทั้งนะคะแคนดิสโลโพเอลค่ะกับอีรินฮิสเตอร์ตันค่ะโดยทั้งสองคนนี้จะเข้าร่วมงานแล้วก็ดินเนอร์ที่มีการจัดงานเลี้ยงขอบคุณที่นะคะช่วยให้งานแต่งงานของเธอเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเลวินเนี่ยออกมายอมรับนะคะว่าตนเองเนี่ยพร้อมที่จะ ลงหลักปักฐานใช้ชีวิตคู่แล้วนะคะหลังจากที่เดทกับแฟนสาวของตัวเองมาได้นะคะตั้งแต่กลางปีกรกฎาคมปีที่แล้วจนถึงกลางปีนี้ที่ผ่านมากรกฎาคมเท่ากับว่าเป็นหนึ่งปีเต็ม
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตเขาได้บอกว่าในชีวิตของผมผมได้ทำเรื่องที่เหมาะสมและผมก็มีเรื่องที่สนุกสนานมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะพร้อมกันนี้นะคะตัวเลวิสเองยังเผยว่าตอนที่ไปพบนะคะว่าที่พ่อตาครั้งแรกนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเสียวแบบสุดๆเลยแต่ก็ยึดปรัชญาอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสืออันนี้จริง
ใช่แล้วค่ะถูกต้อง
จริง
ถ้าไม่กล้าเข้าถ้ำเสือจะไม่ได้ลูกเสือแน่นอน
และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าถ้ำเสือเนี่ยนะลูกสาวเสือเนี่ยสวยมากใครที่มีโอกาสได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องการเดินแบบของ
อืม
Victoria's Secret นะคะจะเห็นว่าเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งสาวนะที่อยู่ในนะแคตตาล็อกดีกว่านะคะของ Victoria's Secret นะคะพริสลูนะคะแล้วก็จะเห็นเดินเนี่ยแทบจะทุกงานด้วยและเคยแล้วก็ในงานนี้ก่อนหน้านี้คือตัวมารูนไฟเองก็มีโอกาสได้ไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตการเปิดนะคะคอลเลคชันพิเศษของวิกตอเรียด้วยแล้วก็แฟนสาวเขาก็เดินแบบด้วยถ้าหลายคนมีโอกาสได้ดูนะก็จำความจำภาพประทับใจนั้นได้นะคะว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยแม้จะทำงานอยู่แต่ก็หวานกันได้ด้วยน่าอิจฉามากค่ะและที่สำคัญก็บอกว่านะคะเป็นคำพูดนะมาจากเลวินนะพูดบอกว่าตอนที่เข้าถ้ำเสือนะบอกว่าตอนที่ผมไปขออนุญาตท่านนะคะผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณก็รู้ว่าผมเป็นยังไงแต่มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำและมันก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวแบบสุดๆนะคะอดัมเลวินนะคะนักร้องนำรูปหล่อวงมารูนไฟเนี่ยเข้าพิธีนะคะวิวากับเบฮาตีพรินสลูดนำแบบสาวสุดเซ็กซี่นะคะจากค่าย
ถูกต้อง ค่ะ
Victoria's Secret เรียบร้อยแล้วตามแหล่งข่าวที่ออกมาเผยแพร่นะอย่างที่บอกไปนะคะท่ามกลางความยินดีของบุคคลใกล้ชิดทั้งสมาชิกในครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงร่วมวงการค่ะเขาบอกว่าเลวินสวมทักซิโดนะคะส่วนเจ้าสาวก็มาชุดแต่งงานของมาร์คเคเซ่ค่ะโดยเธอมีโคโค่โรซาเพื่อนนางแบบค่ะเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะในพิธีนี้มีแขกมาร่วมเป็นสักขีพยานทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงในวงการซึ่งส่วนใหญ่คนในวงการบันเทิงนั้นก็มีทั้งโจนาฮิลเฮิร์ตฮีทริสตันค่ะโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์นะคะแล้วก็แคนดิสเวลโพเจสันซีเกลค่ะรวมถึงเพื่อนๆร่วมวงอย่างมารูนไฟของเจ้าบ่าวเนี่ยเจ้าของตำแหน่งผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ของ
อืม ค่ะ
People เนี่ยนะคะก็ได้มาร่วมงานเรียกว่าเป็นงานแต่งงานที่คับคั่งไปด้วยคนดังจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็แหมสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนไม่น้อยเลยนะ
ถูกต้อง
นะ
เรียกได้ว่ามีแต่คนดังจริงๆด้วย
ห้อง ใช่ห้องที่จองไว้ก็เจ็ดสิบสองห้อง
อืม
เหมือนจะบอกอะไรหรือเปล่าเลขนี้หรือเปล่า <laughs> งวดนี้
ก็เดี๋ยวไปแทงเลยสามตัวท้าย อันนี้จะล่างหรือบนต้องเดี๋ยวว่ากันอ้าวเหรอ
เออไอ้ไม่ดีเออไม่ดีไม่ดีนะไม่ยังไงก็แล้วแต่นะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะเพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะที่น่ารักมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยลุ้นกันนะคะตั้งแต่ตอนที่ทั้งคู่เนี่ยเริ่มที่จะคบหาดูใจกันแล้วนะคะว่าเฮ้ยมันจะเหมาะกันหรือเปล่าเพราะอีกคนนึงเนี่ยนะคะก็เป็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดแน่นอนเวลาเขาขึ้นเวทีร้องเพลงนึกถึงเขาดิ เป็นผู้ชายที่สาวๆหลายคนต้องแบบ
นอกจากแบบเสียงจะแบบเซ็กซี่แล้วเป็นเอกลักษณ์แล้วแบบเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละทีแบบโอ๊ยจะใจจะละลายอะไรอย่างงี้
เป็นเอกลักษณ์แล้ว อืม ค่ะ ใจจะละลายจริงๆนะคะ แต่พอมาเปิดตัวปุ๊บว่าฉันกำลังเดทคบหาดูใจกับเบฮาตีพินสลุกเท่านั้นแหละ สาวๆหอเหี่ยวกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าฝ่ายสาวเธอนี่ก็ดีกรีนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตนะจ๊ะ
ถูกต้อง
ไม่ธรรมดานะคะแขนขาก้านยาวด้วย
อือฮึ อย่าได้ไปยุ่งกับผู้ชายของเขาเชียวนะ
เออ เออเออเอาสิ
เออ
เอาสิ เอาเป็นไงก็ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้มี baby เร็วๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าออกมานี่คงจะน่ารักน่าชังมากเลยอะ
แต่ว่าแบบรอดูแขนขาเนี่ยจะยาวเหมือนคุณแม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
ฮะ นั่นต้องเรารอดูกันต่อไปนั่นเองค่ะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่รักคู่นี้เลยดีกว่าค่ะที่เขาบอกว่าตำนานรักผีเน่ากับโลงผุเนี่ยจะถูกปลุกให้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้งค่ะหลังจากที่คริสบราวน์เนี่ยนะคะหนุ่มฮิปฮอปจอมอื้อฉาวเนี่ยตกเป็นข่าวค่ะว่าลืมอดีตรักรีฮันน่านักร้องสาวสุดเซ็กซี่ไม่ได้จนถึงขั้นขนาดต้องโทรไปหาเธออยู่เป็นประจำโดยเป้าหมายเนี่ยคงไม่มีอะไรมากไปกว่าจะขอ
หืม เออ
return นั่นเองค่ะสำหรับคริสบราวน์แล้วก็สาวริฮันน่าแล้วก็เขาบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าบราวน์กับริฮันน่าเนี่ยค่ะแยกทางกันหลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยทำร้ายร่างกายเธอในปี
ค่ะ
สองพันเก้า และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอยู่เรื่อยๆแต่สุดท้ายค่ะก็เป็นความรักแบบรักๆเลิกๆที่หาความสุขไม่ได้เลยจนสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยนะตัดสินใจเด็ดขาดขอโบกมือลาดีกว่าค่ะบราวน์นะคะซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเพิ่งจะออกจากคุกหลังจากฝ่าฝืนทัณฑ์บนในช่วงระหว่างที่เขาเนี่ยเข้ารับการบำบัดค่ะเรื่องอารมณ์รุนแรงคริสเนี่ยจะเมาอยู่บ่อยๆนับตั้งแต่ที่ออกมาจากคุกแล้วก็พยายามโทรหารีฮันน่าหลายครั้งเพื่อหวังที่จะติดต่อกับเธอค่ะซึ่งแหล่งข่าวนะคะก็ยังได้เผยกับฮีทนิตยสารดังเมืองผู้ดีว่าหนุ่มนักร้องเลือดร้อนเพิ่งจะแยกทางกับคารุเช่ทานแฟนสาวหลังจากที่เขาเนี่ยทำตัวสุดเพี้ยนค่ะด้วยการนำภาพสยิวของแฟนสาวคารุเช่ทานเนี่ยนะคะโชว์ก้นของตัวเองเนี่ยไปโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมยอดฮิตโดยการกระทำดังกล่าวนี่นะสร้างความผิดหวังให้กับทรานอย่างมากเพราะเธอรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากที่จะรับมือกับกับพฤติกรรมของบาวแบบนี้ได้โถเป็นใครใครก็ต้องโกรธ
อ่าฮะ อืม อ่ะ ไหวไหม ค่ะ เฮ้ยเรื่องบางเรื่องเนี่ยไออย่างสรีระบางอย่างเนี่ยถ่ายเอาไว้ดูกันเองนะแต่มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปเผยแพร่โดยเฉพาะคนที่คุณเผยแพร่เนี่ยเขาเป็นแฟนคุณนะ
เออ ใช่ ใช่คือเป็นแฟนกันอยู่อันนั้นคือแบบรักกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยแต่บังเอิญเนี่ยฝ่ายสาวเนี่ยนะคะมันแบบถ่ายรูปก้นไว้แต่น่าคิดว่าน่าจะอยู่ในมือถือส่วนตัวของตัวเองแต่ว่าด้วยความเพี้ยนของคริสบาวเพราะว่าการติดเหล้ามึนเมาอะไรอย่างนี้ดันเอารูปของแฟนสาวเนี่ยที่ถ่ายรูปก้นบั้นท้ายของตัวเองเนี่ยไปโพสต์ในอินสตาแกรมแล้วก็ในอินสตาแกรมเนี่ยจะโหรู้กันทั้งโลกเลยนะ
อ่า ใช่ เออ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ไปโพสต์ เออ จริง
โอ
จริง้เรื่องจริง
เขาใช่แล้วค่ะ
อายนะ
แล้วเขาบอกว่าแหล่งข่าววงในเนี่ยนะคะยังเผยว่าคริสเนี่ยมองเห็นโอกาสเมื่อรู้ว่าริฮันน่าเนี่ยทุกทุกเรื่องเรียกได้ว่ารู้เรื่องราวของริฮันน่าทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องริฮันน่ากับเดรกและเขาแทบจะทนไม่ไหวที่ติดต่อไปหาเธอ แต่คารูเช่พบหลักฐานเลยทะเลาะกับเขานั่นเอง เธอตำหนิเขาเรื่องเมาแล้วก็ที่พยายามติดต่อไปหาริฮันน่าเนี่ยนะคะหลังจากที่โดนลากออกมาจากคลับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอบอกกับเขาว่าจะเลิกกับเขายกเว้นเขาจะกลับเข้าไปรับการบำบัด แต่ตัวบราวน์เองนะคะไม่ได้สนใจที่จะเข้าไปรับการบำบัดอีกหนึ่งรอบ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยริฮันน่าเนี่ยได้โชว์ความหวานและก็ความโรแมนติกกับเดรกมานานพอสมควร แต่สุดท้ายค่ะ พวกเขาเนี่ยก็เข้ากันไม่ได้ และเธอได้บอกกับครอบครัว รวมทั้งเพื่อนๆเกี่ยวกับบราวน์แล้วก็รวมทั้งการตัดสินใจเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง ด้วยการค่ะ กลับไป return กับหนุ่มบราวน์อีกหนึ่งครั้ง
คือจะบอกว่านี่มันไม่ใช่รักสามเศร้าแล้วนะ
อือฮะ
มันเป็นรักสี่เศร้า
ถูกต้อง
คือคนของเธอกับคนของฉัน รู้ว่าฉันกับเธอติดต่อกันงงไหม
เออ ใช่
แล้วคนของเธอกับคนของฉันก็เกิดอาการไม่พอใจ
ถูก
แล้วฉันกับเธอก็เลยต้องเลือกว่าตกลงว่าจะคบกันต่อ
ว่าตกลงเธอจะต้อง จะคบกันต่อหรือว่าจะเลือกไอ้คนปัจจุบัน
เอองงไหม
เออ แต่ตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าริฮันน่าเนี่ยกลับไปคบกับคริสบราวน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ริฮันน่าเนี่ยมีโอกาสได้กินอาหารกลางวันกับรอนพ่อของเธอ
เออ อ่ะฮะ
พ่อของคริสบราวน์เนี่ยที่ แอล เอ เมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็บอกว่าเธอมีโอกาสที่จะกลับมาคบกับคริสอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนอื่นๆเนี่ยได้บอกเลยนะคะว่าเธอไม่ควรกลับไปคบกับบราวน์อีกนะ แต่ริฮันน่าค่ะไม่สามารถต้านทานแรงปรารถนาของหัวใจได้
เออ
เธอเลยส่งข้อความกลับไป